อ่ะต่อไปนะครับมาดู รัฐบาลไทยนะครับคือหวยใบฟ้านะครับใบฟ้าพารวยนะของอาจารย์นะครับรัฐบาลไทยพิมพ์รัฐบาลนะครับคือจะให้วันนี้เป็นวันพุธที่19นะครับตุลาเดือนนี้มี31วันอาจจะนานนะห้ามลืมนะครับห้ามลืมนะห้ามลืมอาจจะอยู่ไปอยู่มาอาจจะไปชนสำนักอื่นหรือ อาจจะดังหรืออะไรแต่ลอตเตอรี่น่าจะขายน่าจะอาจารย์จะไม่บอกนะว่าตัวไหนเด่นตัวอะไรให้สังเกตเอานะมันมีบนมีล่าง แต่คนทำจริงๆนะมันจะมี6หางอาจารย์ก็จะเล่นเท่ากันหมดก็จะคำนวณเรียบร้อยว่า ถ้า6หางเนี่ยคูณ2เนี่ยมันก็ คือกลับไปตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น12เนี่ย12หางบนล่างก็24เราจะ24เราจะใช้ตัวเท่าไหร่จะหารอย่างนี้จะไม่และจะเป็นหนักตัวเลขท้ายเลข3ตัวอาจารย์จะทำแบบนี้นะครับมันก็สูบแล้วมันก็ถูกทุกงวดถ้าเราจะไปเล่นเฉพาะที่อาจารย์ให้มันทุกคนเห็นไหมจะไปเล่นตัวแปด นะไม่ดูใบฟ้าถ้าใครเล่นมันก็ได้ขนาดแต่อาจารย์จะเล่นน้อยกว่าตัวที่เลขท้ายเนาะ มันเป็นบนนั่นแหละคือเราก็อยากให้3ตัวแตกแต่ว่าล่างเนี่ยเราจะ พึ่งลอตเตอรี่ อย่างนี้นะถ้าลอตเตอรี่ได้เราจะได้2เด้งอย่างนี้นะความคิดนะครับก็คือภาวนาส่วนมากใครๆเขาอยากได้3ตัวบนนะแต่อาจารย์อยากให้เป็นล่างนะแปลกอยู่คือล่างอะไรคือเราเล่นลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ <laughs> คือช่วยราชเสริมรัฐนะสนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเผื่อมันถูกรางวัลใหญ่ๆเพราะเคยถูกข้างเคียงมาแล้วนะครับถูกข้างเคียงก็เคยถูกมาแล้วนะครับข้างเคียงนะ ข้างเคียงน่าจะเป็นรางวัลละ100,000นะอาจารย์เคยถูก5ตัวผิดตัวหน้าตัวเดียวก็เคยมาแล้วนะ ก็เลยนะ เผื่อมันได้30 ล้าน <laughs> นะซื้อชุดละ5ใบนะ แต่ยังไม่ตรวจนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็เลยเพิ่งจะมาก็เลยจะ ไม่อยากตรวจออนไลน์นะส่วนมากออนไลน์มันจะไม่ได้บอกว่า มันจะขึ้นว่า เราไม่ถูกกับไม่ถูกเท่านั้นนะมันเราก็เลยไม่จับจุดไม่ได้ถ้าเราเอามาดูที่ เรียงเบอร์เราก็จะรู้ว่ามันผิดตัวเดียวหรือ2ตัวตัวไหนมันผิดเอามาคำนวณมาวิเคราะห์อย่างนี้ จะลุ้นทางเรียงเบอร์ถ้าจะมาตรวจออนไลน์มันจะไม่บอกว่า เราถูกกับไม่ถูกนะก็เลยตัดตรงนี้ไปก็จะตรวจตรงนี้แล้วก็ตรวจหลายๆรอบเอานะครับหลายๆรอบเอาทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับหวยใบฟ้าประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน นะครับ65พิมพ์รัฐบาลเขียนก่อนห้องไลน์เดี๋ยวห้องไลน์โดยอาจารย์จะให้ทีหลังถ้าอาจารย์ให้ห้องไลน์แล้วเนี่ยมันส่วนมากมันจะไปโผล่ใน YouTube ทุกครั้งก่อนที่อาจารย์จะเอามาเผยแพร่มาไลฟ์สดข้างนอกก็เลยให้พร้อมๆกันนะครับเพราะว่าน่าจะเป็น ยูทูบเบอร์น่าจะอยู่ในห้องไลน์น่าจะหลายช่องอยู่นะหลายช่องอาจารย์ยังไม่ให้ที่ไหนเห็นลงเฉพาะห้องไลน์แต่ไปอยู่ในช่อง YouTube นี่บ่อยครั้งนะครับก็เลยอ่ะเพราะนั้นก็เห็นพร้อมๆกันแล้วค่อยไป นะเน้น ในห้องไลน์อีกทีนะครับ พิมพ์รัฐบาลนะครับทุกคนเอาไหมหรือจะเอาวัน ใกล้ๆ29 30รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องนะหวยใบฟ้านะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นของอาจารย์นะก็คือ งวดที่แล้วนะครับคือตัวนี้นะรัฐบาลไทยใบฟ้านะครับ8บนล่าง5ที่อาจารย์ให้ตัวนั้นนะจะที่เด่น5กับเด่น8นะอาจารย์ฟัน8ตัวนั้น นะรัฐบาลไทยใบฟ้า นะครับ เอาเนาะ นะเอานะดูนะครับนะดูนะ เห็นแล้วนะครับ อย่าลืมแชร์นะครับทุกคนอย่าลืมแชร์นะแชร์ลืมแชร์เด้อให้ญาติให้เพื่อนเราเห็นด้วยหรือแชร์แล้วก็เข้ามาก่อมาวิเคราะห์ดูนะ วันที่20 20 21นะลอตเตอรี่ชุดใหญ่ๆชุด5ใบเขาน่าจะจำหน่ายแล้วก็ พิจารณาเอาเนาะมันเป็นบนล่างรวมกันนะอาจารย์จะไม่บอก นะครับจะไม่เน้นนะให้เอา ไปตัดสินใจด้วยตัวเองเอาอ่ะตามนี้นะครับรัฐบาลไทยหวยใบฟ้า นะครับ งวดนี้เด่น0กับ3นะครับเด่น0กับ3นะ เด่น0กับ3นะครับนะ อาจจะไหลยาวๆก็เป็นไปได้นะ0ไหลยาวๆก็ได้ งวดเมื่อกี้จุดธูปนะได้0นะครับมันก็0ยาวจริงๆด้วย จะไม่ผิดน่าจะเป็น709หรือ709กับ6เป็นตัวเดียวกันนะใครซื้อเป็นมันก็ได้เนาะธูปงวดเมื่อกี้ นะครับ มันเป็นแบบปริศนาธรรมนะครับธูปงวดเมื่อกี้ อันนี้คือหวยรัฐบาลนะครับใบฟ้าพารวยนะครับ เห็นแล้วเนาะนะ เด่น นะครับอันนี้รวมบนล่าง นะเห็นนะเนาะทุกคน นะ